วัดบ้านจาน จังหวัดศรีษะเกษ วันนี้เราได้มีโอกาสมากราบสรีระสังขารของหลวงปู่หมุน พระอมตะเถระห้าแผ่นดิน ถือกำเนิดในรัชกาลที่ห้า พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด และท่านได้มรณภาพในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก รวมสิริอายุได้ หนึ่งร้อยเก้า ปี แปดสิบหก พรรษา สถานที่เก็บสรีระร่างของหลวงปู่หมุน ตอนนี้ครบรอบ สิบแปด ปีที่ท่านปลงสังขารไปแล้วค่ะ ภาพวาดผนังโบสถ์ เป็นภาพวาดที่หลวงปู่ออกธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆ เป็นภาพวาดที่สวยงาม ให้ลูกศิษย์และผู้คนที่เลื่อมใสศรัทธา ได้มากราบไหว้สรีระสังขารของหลวงปู่ได้ชม สวยงามมากๆค่ะ บริเวณภายในวัด ร่มรื่นและสะอาดสะอ้านมากเลยค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ลูกหลานและผู้ชมที่ได้รับชมคลิป มีความสุข ปราศจากโรคภัย อันตรายทั้งสิ้น สาธุ